ยกระดับชัดเจน นิโค ปลื้มบู๊รุ่นเฟเธอร์เวทส่งฟอร์มปังตั้งเป้าล่าเข็มขัด ONE นิโค คาริลโล กำปั้นอาวุธแกร่งวัย 27 ปีจากสกอตแลนด์เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ เผยพอใจผลงานในการขยับมาชกรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างเต็มตัวพร้อมตั้งเป้าล่าเข็มขัด ONE มวยไทยในปี 2569 เต็มกำลัง แม้ต้องเปิดปี 2568 ด้วยการแพ้ TKO แรกให้กับ นาบินอานาน คู่ชกวัย 21 ปีตัวแทนจากแอลจีเรียไทยในศึก ONE 170 เมื่อวันที่ 24 ม.ค. 68 จนพลาดคว้าเข็มขัด ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เฉพาะกาลอย่างไรก็ตามเมื่อขยับขึ้นมาชกรุ่นเฟเธอร์เวทเจ้าตัวกลับมาทำผลงานได้ดีด้วยการเก็บชัยชนะ 2 ไฟต์ติดต่อกันชัยชนะทั้งหมดคือผลจากความทุ่มเทผมผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งในอาชีพมาได้และต้องใช้เวลาอย่างมากในการฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับมาเต็มร้อยชัยชนะมีความหมายมากก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือผมต้องการคว้าชัยชนะด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดไฟต์แรกในปี 2569 นิโคจะได้ขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลกับคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้ออย่างชาโดสิงห์มาวินในศึก ONE Fight Night 40 ในวันเสาร์ที่ 14 ก.พ. 69 ผู้ชนะจากไฟต์นี้จะได้เป็นผู้ท้าชิงเจ้าของบัลลังก์คนปัจจุบันอย่างตะวันฉายพีเคแสนชัยในลำดับต่อไปผมพิสูจน์ตัวเองแล้วในการขยับขึ้นมารุ่นเฟเธอร์เวทด้วยการโชว์น็อกเอาท์สวยงามถึง2ไฟต์ทั้งการพบกับสิทธิชัยและลุคลิซซี่ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับโอกาสชิงเข็มขัดในรุ่นน้ำหนักนี้มีนักสู้แค่2คนที่โดดเด่นเหนือคนอื่นชัดเจนนั่นคือผมกับชาโดที่ผลงานดีเช่นกันมันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ชิงเข็มขัดเฉพาะกาลและผมมั่นใจว่านี่คือไฟท์ที่แฟนๆกำลังตั้งตารอชมแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 9 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship บางประเทศและ Watch onefc.com รวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth